Sorry for being a mess. I gave my best, but was too late. But was too late. Yeah. We talk about this, can't forget. I'm seeing you in everywhere. In everywhere.
สวัสดีค่ะ พบกับช่อง ImGO OK กันอีกครั้งนะคะ จาก EP ที่แล้วที่พาไปชมวิวที่ดอยสะโง้วิวสามแผ่นฟ้าที่เชียงราย วันนี้เราก็ยังอยู่ที่เชียงรายอยู่ค่ะ ซึ่งเราจะพาขึ้นภูไปดูทะเลหมอกที่ภูชี้ฟ้า อยากให้ทุกคนลองตามกันไปดูนะคะ ว่าวิวจะสวยแค่ไหน และเป็นครั้งแรกของเราเลยค่ะที่มาที่นี่ และช่วงท้ายคลิปเราก็จะมีพาไปแวะเที่ยวไร่ชาฉุยฟงกันอีกครั้งค่ะ อย่างไรไปรับชมกันได้เลยนะคะ
สวัสดีปีใหม่ไทย 2565 เราจะไปไหน
ขึ้นภูชี้ฟ้า
ขึ้นรถไฟฟ้าอันนี้ เดี๋ยวเราจะไปรถของคนที่นี่นะคะ ขึ้นลงคนละ30 บาท แต่ว่าเราไม่ได้ไปเช้ามากเนาะเพราะเรา <laughs> ตื่นไม่ไหว เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ การขึ้นภูชี้ฟ้า จะเป็นอย่างไร
คณะลูกทัวร์พร้อมแล้วนะครับ
ไปไหม
เหลือคณะลูกเหมา
รอคนอยู่
8 คนพอใช่ไหมครับ8 คน พอใช่ไหมมันขึ้นกี่นาทีอะขึ้นกี่นาทีนั่งรถ
นั่งนี่ก็ถึงขึ้นไปถึงลานรถแล้วก็ดึงไปอีก
อ๋อ นั่งรถนี่กี่นาทีครึ่งชั่วโมง
ประมาณเกือบ2 โล
อ๋อ นั่งรถ2 โลเราก็เดินขึ้นไปอีก700 เมตร 700 760 เมตรโอ้ยเกือบ800 เมตรครับนี่ก็มีลานให้จอดรถนะครับสำหรับที่คนที่จะขึ้นไปภูชี้ฟ้า บอกนั่งรถ2 กิโลเองนะนั่งรถ2 กิโลแล้วก็เดินอีก760 เมตรนะครับมาดูวิวตรงนี้ก่อนแล้วกันนะระหว่างรอคณะลูกทัวร์มีทะเลหมอกมีหมอกทะเลหมอกหน่อยๆนะโอ้ยตรงนี้เขาก็มีให้มาเขามากางเต็นท์กันเนาะตอนนี้จะ7 โมงแล้วนะครับ ดูในโทรศัพท์ก็ 12 องศานะ 2 องศา
Sorry for being a mess. I gave my best, but was too late. Was too late. Yeah. We talk about this, can't forget. I'm seeing you in everywhere, in everywhere. Every time we have a day, but unrealistic. I know that you like it, baby boy. And I miss that. Can't be like we used to, like we used to. Can't be like we used to, like we used to.
เดินตั้ง
Every time we
700 นะ
I should've never.
เอ้ยต้องเดินทั้ง700นะซื้อน้ำกันเปล่า
เดินดีกว่า
เดิน700เมตร
แม่
เช
โอ้โหคน ถึงแล้วนะคะ
โอ้ย
คนเยอะมาก
นี่ครับที่รางที่เราจะเดินขึ้นไปนะครับ <laughs> หนาวไหมแม่
ก็
ไปต่างประเทศแน่
ยังดีกว่าเมื่อคืนที่อยู่ในห้องกันโอ้โหกว่าจะหายหนาว
มีซาลาเปาด้วยนะครับ เตรียมตัวเดิน700 เมตรขึ้นภูชี้ฟ้านะครับผม วันแรกของ ปี2565นะครับวันนี้ด้วย เราขึ้นไปดูหมอก ทะเลหมอกปีใหม่กัน ว่าจะมีไหม
พาคนแก่มาขึ้นก็อาจจะ การเดินทางก็อาจจะคูณสองเลยอะระยะเวลา มีทั้งคนแก่หมา เด็ก ครบทริป ใครอยากมาต้องพาเขามาลอง
<laughs> อันนี้คือเส้นแผนผังเดินขึ้นไปบนภูชี้ฟ้านะครับ น่าจะแบ่งเป็น2เส้นอะ มีเด็กชาวเขา รอต้อนรับด้วยนะครับ อันนี้เรามาถึงซัมแฮกแล้วใช่ไหม
คืออะไรทำไม
อ๋ออันนั้นมันภูเรือเอ้ยอันนั้นมันภูกระดึง
ต้องให้ค่าขนมค่ารองเขาปะ
อันนั้นมันภูกระดึงไม่ใช่ภูชี้ฟ้า
อ๋อพังแล้วเหรอ ให้ค่าขนม ไม่ใช่เรามาฟัง
ทะเลหมอกเต็มๆเลยนะครับผม โอ้โห นี่ขนาดยังขึ้นไปไม่สุดนะเนี่ย
But every time I try to walk away, you come around and start to love me, love me better. Complicated, I shouldn't ever have to feel this way, but
เดินขึ้นกันต่อครับ
every time I try to walk away, you come around and start to love me, love me better. Why do you gotta go?
แป๊บเดียวหมอกมาเต็มเลยครับ ฟุ้งขึ้นมาเลย ไม่เห็นวิวเลย ดูทางขึ้นนะครับอย่างชันเลย
Every time we have all day, but unrealistic. I know that you like it, baby boy, and I miss that. Can't be like we used to, like we used to. Can't be like we used to, like we used to. Every time we have all day, but unrealistic. I know that you like it, baby boy, and I miss that.
โอ้ย เหนื่อย ปิดแมสเดินด้วยรอบนี้ เพราะว่าคนเยอะมากนะครับ
ถึงแล้ว
ถึงไหนยังไม่ถึงเลย
อ๋อเหรอ
มันขึ้นไปนู่นอีก
เหนื่อย
Like we used to. Every time we have all day, but unrealistic. I know that you like it, baby boy, and
วิวข้างหลังดิ สวยงามมากเลย หมอกฟุ้งหมดเลย จะถึงแล้วครับ จะถึงแล้วจะถึงแล้ว ถึงแล้วครับ ถึงแล้วครับพี่น้อง ถึงแล้ว ภูชี้ฟ้า อันนี้ก็มีแต่หมอกอันนี้ถึงแล้วด้านบนไปกี้เราลงมา ตรงนี้ ที่เขาถ่ายรูปกัน อันนี้ก็มีแต่หมอกนะครับตอนนี้ เฮ้ย สวยมากโอ้ดูหมอกขึ้นไปข้างบนเลย ดูสิ หมอกว่ะ หมอกฟุ้งขึ้นมา เหมือนที่ภูชี้ดาวเนาะหมอกฟุ้ง โอ้ย เป็น700 เมตรที่คุ้มมากๆ760 เมตรนะเดินขึ้นมาเมื่อกี้ แต่ตรงโน้นนะ คณะทัวร์เราเพิ่งขึ้นมากันเอง โอ้ยนี่ทะเลหมอก อ่ะ โฟกัสไม่เข้าเฉย โอ้ทะเลหมอก เด็กชาวเขามีเป็นระยะระยะนะครับ ปะ ลง
ลงบ้านที่จะขึ้นมาถึง
อ๋อ
ป้ายมันมีป้ายตรงไหนอะ
โอ้ยที่เอามุงกันอยู่
ถ่ายไม่รอเขาเลย
ก็รออยู่นี่ไงมารอข้างบนนี่ไง อันนี้จุด เช็คอิน
จุดสูงสุด
จุดถ่ายรูปนะครับ ภูชี้ฟ้ามีหลักกิโลเมตรด้วยภูชี้ฟ้า
1,628 เมตร
ความสูงเหรอ
ฮะ
ความสูงเหรอ นี่คณะทัวร์เราขึ้นมาถึงแล้วครับ คุณยายแดงเก่งมากเลย 700 เมตร 760 เมตรเดินขึ้นมาได้ เหนื่อยไหมตุ๊กตา <laughs> สวยไหม อันนี้ป้ายภูชี้ฟ้านะครับผม จุดไฮไลท์นะครับจุดเช็คอิน
นี้แค่ฝั่งนี้ที่ลาวใช่ไหม
หลักกิโลเมตร <laughs> ฝั่งนู้นก็ประเทศไทยไง ตอนนี้คือหมอกปกคลุมฟุ้งไปหมดเลยนะครับ มองไม่เห็นวิวแล้ว
มีแต่หมอกหมอกจางๆควัน
บนอะไรแตน งึมงำงึมงำ โอ้ย หมอกปกคลุม หมอกและควันจางๆอีกแล้วนะครับคำนี้ มีแต่หมอก
เหมือนเมืองลับแล
นี้เราก็กำลังเดินลงแล้วนะครับ ทางเดินก็ เรียบกว่า ภูชีดาว แต่ระยะทางไกลกว่าภูชีดาวนะครับ จริงๆก็เดินพักเดินพักก็แป๊บเดียวก็ถึงนะ มันไม่ได้แบบ เหมือนเดินขึ้นพวกอะไรนะภูสอยดาวภูกระดึงอะไรพวกนี้นะ
โอ้ยมันเดินทางไกล
อันนั้นมันเดินทางไกล อันนี้ก็เดินแป๊บเดียวก็ถึง กลับที่พักหาข้าวกิน
And I miss that. Can't be like we used to, like we used to. Can't be like we used to, like we used to. Every time we have all day, I put unrealistic. I know that you like it, baby boy, and I miss that. Can't be like we used to.
ก็อันนี้กลับมาที่ไร่ชาฉุยฟงอีกครั้งหนึ่งนะครับ
มาแล้ว
ไม่อยากจะบอกว่า วันนี้วันที่1 มกรานะครับ
มาอีกแล้ว
เขาเปิดให้นั่งหลายจุดเนาะ คราวที่แล้วไม่ได้เปิดให้นั่งทุกจุดเนาะอย่างข้างหลังนู้นอยู่
เนี่ย
ข้างหลังนู้นก็มีเปิดให้นั่ง แล้วก็ตรงจุดนู้นที่ตอนแรกที่มาครั้งแรกก็ไม่ได้เปิดแล้วนะรอบนี้ก็เปิด แต่ขนาดเปิด2 จุด 3 จุดแล้วก็ คนแน่นอยู่เหมือนกัน <laughs> รอบนี้พา อะไรนะครอบครัว พาครอบครัวและสวนะครับมา ชมไร่ชาชุยฟง อันนั้นลูกทัวร์ถ่ายรูปกันอยู่
Like we used to, can be like we used to, like we used to. I shouldn't ever have to feel this way, but every time I try to.
นี่ก็จะเป็นบรรยากาศในร้านนะครับ คนเยอะมากๆเลย นี่บรรยากาศในร้านนะครับ <laughs> คนเยอะจริงๆคราวที่แล้วมาก็เยอะ รอบนี้ก็เยอะของเขาดีจริงๆนะ นี่จะเป็นที่สั่งอาหารนะครับคนแถวยาวเลย
อะไรนะ
มาแค่นี้เหรอ
จ้า พามาชมบรรยากาศเทศกาล ว่าถ้ามาช่วงเทศกาลคนก็จะประมาณนี้นะ
คือคืนนี้ครับสนุกดี
คืนไปอีกแบบ
ใช่ อ่ะคณะทัวร์หาข้าวกิน
คณะทัวร์ลง ไม่หมดซื้อไหน จบกันไปแล้วนะคะสำหรับทริปเที่ยวดูทะเลหมอกภูชี้ฟ้าจังหวัดเชียงราย รอติดตาม EP หน้าด้วยนะคะ ว่าเราจะไปเที่ยวไหนกันต่อ อย่างไรก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง Im GO OK กันด้วยค่ะ บ๊ายบาย